สวัสดีค่ะทุกคน ยายดาวทำการผ่าแล้วทุกคนค่ะ ลูกใหญ่ไม่ผ่าทุกคน ลูกใหญ่ยังไม่ผ่าค่ะ ผ่าลูกเล็กก่อน อันนี้เฉาะแล้วทุกคน ลุ้นกันว่าเนื้อในเป็นยังไงทุกคนค่ะ นี่ เอายวงลีบก่อนทุกคนค่ะ ทุเรียนสอนเป็นปีนี้นะคะ โอ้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  นี่ จะมีเล็ดในนิดนึง ทุเรียนเพิ่งจะเป็นปีนี้ทุกคนค่ะ ก็จะมีเล็ดในออกมา เพิ่งจะเป็นปีนี้ นี่ค่ะ ดูฟูนี้กัน ฟูนี้เป็นยังไงเนาะเอาคือแข็งเลยพี่น้องนึกว่าบ่แข็งไหม นี่ นี่หัวท้ายก็พอ นี่ทุกคนค่ะ ฟูนี้สวย ฟูนี้สวยมากทุกคน โอ้ยมันเละเลยทุกคนค่ะ น่ากวนจัง ทำทุเรียนก็อร่อยนะนี่นะ เพิ่งจะสอนเป็นปีนี้ก็เลยเล็ดล่อนิดนึงทุกคน เรียนสุกมากแล้ว ร่วงนอนคืนแล้วร่วงแต่วาทุกคน ร่วงแต่เมื่อวานนี้ อันนี้ก็เกะกะจังเลย คนค่ะแวก แวกน่านนี่ค่ะ อุ้ยน่าทำทุเรียนจังเลยนี่ กินคนเดียวไม่ลอยหลา แกะฟูไม่สวยเลยทุกคน น่ะ ทุกคนรู้ไหมว่า ทุเรียนเปลือกทุเรียนเชื่อมได้ เชื่อมได้นะคะทุกคน บางคนเขาไม่รู้ นี่ค่ะ บางคนเขาไม่รู้ว่าเปลือกทุเรียนเชื่อมได้นะคะทุกคนค่ะ นี่ แกะออกง่ายๆ เห็นไหมคะภูนี้สวยมากทุกคนค่ะ ดู มาเด้อมากินน้ำกันเด้อยายดาวกินบ่เบิดดอกพี่น้อง ยายดาวกินไม่หมดหรอกทุกคน ขออนุญาตใช้มือจับเลยนะคะ กินแต่เจ้าของนี่ เฮ็ดจั่งใดก็ได้ตั๊ว มีคนกินนำแหม กินบ่เบิดก็กวนไว้ซั่นตั๊วพี่น้อง ใส่ตู้เย็นไว้ ดูร่องสุดท้ายทุกคน พูสุดท้าย โอ้ย นั่น พูสุดท้ายก็ยังสวยเหมือนเดิมทุกคน พูสุดท้ายก็งามอยู่เด้ล่ะพี่น้อง แต่คนแกะแกะบ่งามนี่ พู้นน่ะ มาเด้อ บัดนี้มากินนำกันพี่น้อง พู้นน่ะ เดี๋ยวสิหาว่ายายดาวบ่เอิ้นเด้ แกะแล้วก็กินซั่นตั๊ว <laughs> หิมะ หิมะ